เนาะมาเป็นผล่นกินตัเต๊เซ่เสียงสดนามปากหยับโอ้โห,โโหไว้ผัสาว,วพี่น้องมนมพอกับนางสองผัวสาวฝั่งคลองเนาะมุนีสิพาพี่น้องมาต้มข้าวเปียกไก่กินเนาะอันนี้ก็เป็นไก่เนาะแม่ครัวไปหายเรียบร้อยโตหนึ่งเต็มกับซามฮาก็สินํามาต้มเนะาะบ้ดนี้เนาะ หลังจากเขาค้างหมอไว้เน,ะนาะน้ำฝดแล้วเขาก็สิมาต้มไก่แบบนี้เห็นน้ำเปียกเนาะหมอฝดแล้วเนาะใส่เกลือขิงเนาะพงนัว xài cải nọ bạn nè tôm hay cải bựa nọ tếp mỏ anh ạ ไก่ตัวหนึ่งพี่น้องเต็มเหมาะลักไก่พอมาต้มขเปียกโอเคเน้องเขาก็ะต้มจนมันเปื่อยแล้วจังมาฟซิมเบิ่งก็ได้ค่ะเลือดยังเขาจังมาปรุงทีรังก็ได้เนาะเขากระสิเอาเลือดลงบ้านเขาก็ะสีเสอือเอาแต่ตัวเป็นก้อนๆน,นี่เนาะคือหมือนแถวบ,บาทน,นี่อือนี่แหละเขาสีบะทอกหน้ามันลงเนาะสิดำ <ừ. S 2> <c ười> อันนี้ก็คือบรรยากาศนางถายกี่ต้องกระเปียกเนาะร้านหน่อยกันนอน ด,ดกันหลังจากเขาต้มไก่ไวประมาณหนึ่งชั่วโมงเนาะเปื่อยเลยเป็นทีเรียบร้อยเนาะนำสุกกระนัวพอดีเนาะเครื่องปรุงก็ใส่ตามต้นขีดที่นั่งใส่เลยเนาะหอมหอมบานนี้เขาก็สิโป้งลงแล้วก็ตักเอาซี้นไก่มันนี่มาฉีกเนาะเขาก็สิเตรียมเครื่องกินกับเปียกลวกเสน้นเตรียมพักเนาะถ้าไปเบิ่งขั้นตอนต่อไปเนาะขั้นตอนต่อมาเนาะเขาก็สิมสอยหอมเอาไปเจียวเนาะ พี่น้องได้ยินบอกเสียงยายบนหลานร้านกระดือดือพี่น้องเอลยร้านไม่เผาเลี้ยงแม่ไม่กระดือไปสิน่ะแม่ <laughs> ยายเราว่าไกล์ปานผ่ากับดินพี่น้อง ลูกคอยหดือห้อป้าบัดในห้อากับปะาให้มันเย็นแล้วก็ไปสีอีกเนาะขั้นตอนนี้ก็คือเจียวหอมเจียวกระเทียมเนาะ bao nè <laughs> <laughs> sao nhìn vừa rằng thì bạp nhìn bố mấy con sao โอเคพี่น้องหลังจากเขาเตรียมเคื่องแล้วแหละเนาะอันนี้ือเป็นไก่สีเขาเนาะอันเป็นมักถั่วกะปิผักเสริมผักหอมเนาะอันนี้ก็ผักหอมบัวซอยหอมกระเทียมเจียวเนาะหอมเจียวกระเทียมเจียวพริกเจียวเส้็จเขาเปียกล่างแล้วเนาะอันนี้ก็จเป็นน้ำสุกของเขาไก่มันมันโอเคัดนี้เขาก็ไปลวกเส้็กันเลยห้างหม้อถานอกเนาะก็คือหม้อที่เขาเจียวหอมเจียวกระเทียมแหละเนาะหอมตักน้ำใส่ ลวกเลยบาดเฮาสิลวกทีละถ้วยเนะาะไผสิกินกระลวกเอาเสน้นเฮาสิบ่ลวกปะไว้หรือว่าสิบ่บต้มลงไปในน้ำเนาะถ้าเฮากินบ่เบิร์ดละเสน้นมันสิอืดอมันสิเหนียวเนาะลวกเขาเดียวกะซุกขั้นตอนนี้ก็ให้น้องลวกเส้นไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ลวกเสร็จมาแล้วเนาะมืดแถกล่องก็ได้โอ้ย ใส่น้ำไว้แล้วก็ใส่ซีนไว้เนะาะใครอยากกินลดได้ก็มาปรุงเอาเนาอพี่น้องเนาะปรุงคือกว๋วยเตี๋ยวนี่แหละ ยหมอม,มานก็ได้เอาปมาแต่ <Wow. S 1> มะน,นาวดิเออลืมปลา

่าลนึเขาเ้าจะเย็นไงอ่างน้ำตาลอ่าน้ำตาลเออเท่ะไรขึ้นขาอันนี้่ะ うん。<No. S 2> <No. S 1> no. 别走，快点，快 <noise> 点。<noise> <noise> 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 พี่น้องมาเบ่งเผื่อกินตั้งแทบมเสียงสดน้ำพักหยัดผูโอ้โหไ,ไว้โบซาวไว้ผูหืสดน้ำดังๆรับ เพิ่นเบื้งแน่พูนอร่อยอร่อยคุยกับปีพี่น้องเอ้ยกัดลูกโดดเข้าไปเราประกาศเราเพชรแล้วคำสุดท้ายให้พี่น้องเบื้ง พี่น้องมึงเราเบิดถั่วยเต็มถั่วยได้นี่คะนักถ่ายบทท <c oughs> ันสมัคร bye bye, พี่น้องสุดจนสมัครยบายพี่น้องเนี่ยละโอเคพี่น้องขอโตกินก่อนน,อน้องมันห้อนหอน,หอ,นอากาศ เออน้อง,นนอ,อ,นองสาวบอกว่าเหือสาอาบน้ำพามักผ้ามัว่านี่ยังบนสาม,มืันี้เนาะเพศแสบไก่หลักกินเนี่แสบแซบหลักไก่พอมาตุ่มขเปียกพี่น้องเอ้ยแล้วหูแล้วจมแท้แหละ โ okay, อเคเนาะสำหรับคลิปนี้นะกขอฝากไว้เพียงเท่านี้เนาะถ้ามกันจะลืมกดซับสไ r i b e กดไลค์กดแชร์กดกระดิง่งให้น้ำแน่เนาะบ๊ายบายสบายดีมืดถวย